เอาเงินมาโชว์ดิ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสนามบินกันนะคะ จะไปแลกเงินต่างประเทศ พอดีได้ทิปจากลูกค้ามาทีละ1 ดอลลาร์ รวบรวมก็ได้มาประมาณเกือบ100 ดอลลาร์ เราก็เลยจะไปแลกนะคะช่วงนี้ ค่าเงินก็อยู่ที่ประมาณ 34.60 ที่เช็คมาเมื่อคืนนะคะ เราก็จะเข้าสนามบินกันนะคะ กระเป๋าแบนกระเป๋าแบนเอาเงินไปแลก มีเงินยูโรอยู่ เงินยูโร มีอยู่5 ยูโร มันก็มีเงินดอลลาร์ เงินสิงคโปร์ มีของหลายประเทศอยู่นะคะ รวมๆกัน เฮ้ๆให้ดูคร่าวๆ เราจะเอาไปแลกนะคะ เก็บไว้หลายปีแล้ว เก็บรวบรวม ได้มาทีละนิดทีละหน่อย บางทีก็ลูกค้าวิ่งงานทัวร์ ลูกค้าเขาไม่มีเงิน เขาไม่ได้แลกเงินมา เขาก็จะจ่ายเป็นเงินดอลก็มีนะคะ แต่ก็ส่วนน้อย อันนี้เงินพันไทยนะคะ <laughs> กระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ นับดูก็ประมาณ100 ดอลลาร์ ที่เหลือก็เป็นหยิบย่อย100 ดอลลาร์ นี่เราวิ่งอยู่ตรงมอเตอร์เวย์นะคะ มอเตอร์เวย์ทางด่วนที่จะเข้าสนามบิน อันนี้เขาเรียกมอเตอร์เวย์ใช่ไหม มอเตอร์เวย์ ไม่มีแดด ไม่มีแดด อึมครึม อึมครึม ท้องฟ้ามืดมัว เราจะจับเวลาว่า ระหว่างที่เราวิ่งเข้าสนามบินเนี่ย ใช้เวลากี่นาทีตั้งแต่เราเริ่มตั้งกล้อง รถก็ไม่ติดนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้านนาน ถ้าคุณสาไม่พาออกมาก็ไม่ได้ออกนะคะ ไม่มาเองก็ไม่มานะคะ ขี้เกียจค่ะ Chauffeur good driver good driver taxi tour BKK Big Taxi BKK Big Taxi Tour นี่นะคะ ลองไป search ดูนะคะ BKK Big Taxi Tour นะคะ ไป search ดูนะคะ ถ้าใครที่อยากจะกลับจากต่างประเทศแล้วจะมาเที่ยวที่เมืองไทย ถ้าต้องการทัวร์ติดต่อมาได้เลยนะคะ เปิดเช็คดูที่เว็บไซต์ มีทั้งรถเล็กรถใหญ่ รถแวน รถตู้ Fortuner แท็กซี่เล็ก แท็กซี่ใหญ่ ต้องการใช้บริการแบบไหน สามารถติดต่อได้นะคะ เรามีให้บริการนะคะ รับเข้าส่งออก เราก็มีให้บริการนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อได้ ไว้ใจได้ บริการดี ปลอดภัย สามารถ complain ได้ บริการดีไม่ดี ประทับใจอะไรยังไง สามารถ complain ได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวของหาย ติดตามได้ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย
English English
ฮะ
พูด English
Speak English ก็ได้นะคะ Speak English Speak English สามารถสื่อสารได้ กับลูกค้าชาวต่างชาติ ถ้าใครสนใจก็คอนแทคได้นะคะ เพราะว่าเราเปิดเว็บไซต์เวลามีลูกค้าที่มาจากต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะมาที่เว็บไซต์แล้วเขาก็จะ booking ไว้ว่าฉันต้องการรถแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ต้องการแวนหรือ Fortuner อะไรก็ของเราเป็น ถ้า Fortuner ก็จะเป็นก็มีทั้งลีมูซีนนะคะลีมูซีน contact ได้ นี้เรากำลังจะเข้าสนามบินนะคะ เข้าสนามบิน นี่ก็มีลูกค้าเขาให้ทิปมา เราก็รวบรวมไว้แล้วเราก็เอาไปแลก แล้วก็มีบางทีลูกค้าเขาก็ยังไม่ได้มีเงินของไทยอย่างเงี้ย เขามีเงินต่างประเทศ เขาก็จ่ายเป็นเงินดอลลาร์มา เหมือนสิงคโปร์ก็มี โอ้ ไม่มีแดดเลย เมื่อกี้ออกมายังมีแดดอยู่เลย นี่เราอยู่บน ถนนเข้า อาคารผู้โดยสารนะคะ มา3 กิโล อันนี้เราจับเวลานะคะ ตั้งแต่เรา ขึ้นกล้องมาแล้วก็ เราจะจับเวลาว่าเรา ถึงสนามบินกี่โมงกี่นาทีนะคะ รถไม่ติด เทพื้นใหม่วันน่ะ เขาลาดพื้นใหม่วะ ลาดยางใหม่วะรู้สึกมันใหม่ๆ อ๋อ มันลาดเขาลาดยางใหม่ นี่พื้นเก่า นั่งรถเข้าสนามบินไม่เคยตั้งกล้องถ่ายเลย นี่เราถ่ายมุมกว้างนะ เราไม่ได้ถ่ายแบบภาพซูม ตอนนี้ก็จะเป็นการบินไทยนะคะ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า เครื่องบิน เห็นไหม เครื่องบิน เครื่องบิน ลงข้างล่างหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นลานจอดสนามบินนะคะ เวลาเครื่องลง อยู่ข้างบนมองไม่ค่อยเห็น ฝั่งข้างซ้ายเราก็จะเป็นลานจอดสนามบิน มอไซค์เขาขึ้นได้นะ นี่ก็เป็นอาคารผู้โดยสารนะคะ อาคารผู้โดยสาร ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อันนี้หอคอยนะคะ เขาเรียกหออะไรนะ อันนี้ลานจอด สนามบินเมื่อก่อนพอลล่าก็เข้าไปทำในลานจอดนั้น เมื่อก่อน <laughs> อันนี้ตึก AOB ของ การท่านะคะ เรียกกันแบบเข้าใจว่าการท่า ตรงนี้เป็น ลานจอดรถนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ลานจอดรถชั้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคอนคอร์ด เวลาผู้โดยสารลงจากเครื่องก็จะเข้า เครื่องบินก็จะเข้าจอด ผู้โดยสารก็จะลง เราวิ่งเข้าใต้อาคารชั้นหนึ่งนะคะ อาคารชั้นหนึ่ง 10 นาทีพอดีเลยมาถึงนี่แท็กซี่เดี๋ยววิ่งเข้าชั้นหนึ่งนะคะ มารอรับผู้โดยสาร แท็กซี่แท็กซี่สนามบิน แท็กซี่แท็กซี่ เราก็จะลงชั้นหนึ่งแล้วก็ไปแลกตังค์ที่ชั้นใต้ดินนะคะ ชั้นหนึ่งประตู3นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ อันนี้โซน2ลานจอดรถโซน2โซน3ก็นู่น โซน4ก็เป็น อ้าวเขาไม่จอดนี่ จอดจึงจึง มีทางเดินเข้าไหมขวาง กันหรือเปล่า
เข้าประตู8ไป
เดี๋ยวเราจะลง
อยู่ชั้นใต้ดิน
เราก็จะเข้าประตู8นะคะ นี่ก็เป็นลานจอดรถ เดี๋ยวเราก็จะเข้าประตู8กันนะคะ ลงรถลงรถ ลิโมบัส เข้าอาคาร ข้ามข้าม ประตู8ประตู8มือเราก็จะสั่นหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปชั้นใต้ดินเท่านี้ดีกว่า ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันนะคะ ลงไป สนามบินสุวรรณภูมิ End of the walkway ตรงนี้เป็นชั้นใต้ดินนะคะ เราก็จะเดินมา ตรงนี้เป็น ชั้นใต้ดินรถไฟฟ้า Airport Link ใช่ นี่เขาเรียก Airport Link Airport Link อ๋อ เราจะไป เราไม่เดินนะคะ เราจะเข้าบันไดเลื่อนกัน บันไดเลื่อน Airport Link สุวรรณภูมิ Station สุวรรณภูมิ Station นะคะ Bangkok Bangkok ไม่ได้มาสนามบินนานแล้ว เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ที่สนามบิน ตั้งแต่ สนามบินเปิด ตั้งแต่สนามบินยังสร้าง แรกตรงไหน แรกตรง ค่อยมาถูกไหมนะค่อยมาถูกนะ เราจะแลกของอะไรดี เราจะแลกของอะไรดี สอง สวิชมา สอง แลกตังแลกตัง Happy Happy Rich แลกของอะไรดี Super Rich Super Rich Ranking บ๊ายบาย ประตูไปประตู3ดีกว่า ไปประตู3เราเดินขึ้น เมื่อกี้เราเข้าประตู8เราก็จะ ออกประตู3แลกเสร็จแล้ว เงิน1 ดอลลาร์ แลกไม่ได้ มันเป็นเงินเก่าแล้วขึ้นสนิม คือมันดำอ่ะเขาก็เลยเรียกเงินขึ้นสนิม แลกไม่ได้ได้เฉพาะแบงค์ใหม่ ตอนนี้เราก็จะเดิน ขึ้นประตู3นะคะ นี่ทางขึ้นประตู3ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดเลื่อนข้างล่างนี้จะมีร้านอาหาร ไทยฟู้ด โมเดล ร้านกาแฟ ทางนี้เราก็ดูไฟการบินได้ ยืนรอนาน ยืนรอนาน คนไม่เยอะนะ แต่ยืนรอนาน มีคนไทยเขาน่าจะกลับมาจากต่างประเทศ แลกเงินเป็นล้าน นานมาก เดี๋ยวเราก็จะโทรบอกให้โชเฟอร์มารับนะคะ เราก็จะให้โชเฟอร์มารับ เราออกประตู4ก็ได้ ประตู4ก็ได้ ประตู3ก็ได้ เดี๋ยวเราจะให้โชเฟอร์มารับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพ เพื่อที่จะได้รับเงินเอาเงินYouTube เข้า ตอนแรกเรากรอกบัญชีของธนาคาร TTB ไป เห็นเขาบอกว่าของธนาคาร TTB นี้เสียค่าธรรมเนียมเยอะ เราก็เลยจะไปเปลี่ยนธนาคาร เป็นของธนาคารกรุงเทพ เพราะว่าเงินยังไม่ได้เข้าบัญชีแต่เข้า Excel แล้ว เดี๋ยวเราก็จะโทร ตรงนี้ก็จะเป็นจอดแท็กซี่นะคะ แท็กซี่มารอรับลูกค้า ฮัลโหล อยู่ไหนมารับเลยประตู3โอเค เวลาเราทำงานเราเลิกงาน เราก็จะ ถ้าเราไม่ได้เอารถมาเอง เราก็จะมารอขึ้นรถ มันมีรถตู้ รถตู้ของขนส่งกับรถเวียน รถเวียนนี้ฟรี ออกไปข้างนอก มีรถเวียนฟรี เราก็จะมานั่งรอขึ้นรถ อันนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นลานจอดรถ โซนหนึ่ง โซนหนึ่งนี้เขาทำตึกของการท่าไปแล้วก็กลายเป็นโซน2 เหลือโซน2 โซน2 โซน3 แล้วก็โซน4 เราก็รอรถ 21 นาที ถ้าเงินเก่ามากก็แลกไม่ได้ เก็บไว้นานเกิน หน้าเรือ หน้าเรือ เดี๋ยวพลาขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามากดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ